เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นภายในรถนะครับสามีของนางเอกของเราเนี่ยก็กำลังบ่นเพื่อนอยู่นะแม่ผมจะเรียกสามีคนนี้ว่าพี่ชัดก็แล้วกันนะไม่ใช่ชัดชาติแต่เป็นชัดเลยเมียกูโดนแล้ว <laughs> ทั้งสองนี่ก็กำลังคุยเรื่องงานกันนะครับแหมพี่ชัดแกก็บ่นใหญ่เลยเอ้ยนายนี่โอ้โหทำไมเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้มีอะไรก็เอาแต่โทรศัพท์มาพิมพ์มาจดแล้วมันจะได้เรื่องได้ไงทำการทำงานมันจะเสียเวลาเดี๋ยวมานั่งมัวแต่มานั่งดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อยู่แบบนี้มันจะได้การได้งานซะที่ไหนล่ะพี่ชัดแกทนไม่ไหวแย่งโทรศัพท์มาเลยนะครับแหมเพื่อนพี่ชัดเนี่ยก็ดันเป็นคนขี้ลืมนะพี่ชัดแกเลยบ่นใส่ไปหลายชุดนะแล้วก็เอาหนังสือสมุดไปให้จดนะหัดจดหัดจำเองซะบ้างนะนายเดี๋ยวโหไม่ได้เรื่องจริงๆฉันละเหนื่อย กลับมาที่บ้านนะพี่ชัดแกก็มาบ่นให้เมียฟังนะน้องเอมิของเรานะไม่ต้องบอกชื่อก็รู้จักนะทุกคน <laughs> คุณภาพนี่ครับแก้วครับจอกันจริงๆนะพี่ชัดแกก็บ่นนะเพื่อนผมนี่มันขี้ลืมยิงทำการทำงานไม่ได้เรื่องเลยผมละเหนื่อยจริงๆเลยต้องมาคอยตามล้างตามเช็ดมัน <laughs> นะนางเอกของเราก็รับฟังเป็นอย่างดีนะพี่ชัดแกก็บ่นไปของแกนะแหมน่ารักซะจริงเลยน้องเอมิของเราภาพก็ตัดมาวันรุ่งขึ้นนะครับเพื่อนพี่ชัดแกก็ซื้อของมาฝากอ่านมพี่ชัดจะได้ตัวสูงๆพี่ชัดแกก็บอกโอ้จะสูงบ้าอะไรอายุปูนนี้แล้ว <laughs> รีบๆหน่อยแล้วกินไอติมอะไรฉันกำลังจะมีประชุมเอาละหกอะไรกันนี่โอ้โหเลอะเทอะไปหมดแล้วประชุมจะเริ่มอยู่แล้วนายนี่มันสร้างแต่ปัญหาจริงอ่ะไม่เป็นไรไปบ้านฉันก่อนรีบไปเปลี่ยนชุดเลย แล้วทั้งคู่ก็มาที่บ้านของพี่ชัดนะพี่ชัดแกก็บอกที่รักหาเสื้อผ้าให้เขาเปลี่ยนหน่อยนะผมต้องรีบไปแล้วนะโอ้โหเสียเวลาเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมไปเตรียมงานก่อนนะ นายก็รีบๆเปลี่ยนเสื้อผ้ารีบตามไปแล้วกันนะแหมไอติมแท่งเดียวเรามีปัญหาจริงๆ นางเอกของเรานะแม่น่ารักสุดๆก็พามาเอานี่ห้องแต่งตัวนะคะเดี๋ยวฉันไปเอาชุดมาให้นะเธอก็เลยไปเอาชุดมาให้นะแต่เปิดเข้าไปในห้องน้ำจ๊ะเอ๋เขาให้นะเพื่อนพี่ชัดแกถอดเสื้ออยู่ปั๊บนางเอกของเราก็โต๊ะกระจายโอ้โหนี่มันหุ่นที่ฉันต้องการ <laughs> แม่น้องเอมี่ของเราชอบนะแล้วแกก็ปิดประตูแล้วรีบเดินหนีนะไอ้ผู้ชายก็ตามมาล่อนจ้อนมาเลยนะเอกก็บอกรีบออกไปจากนี้แต่ก็สายตาของเธอนั้นมองไอ้จ้อนของเพื่อนพี่ชัดแกยังไม่ละสายตาจริงๆแม่เธอนะชอบแต่เธอก็พยายามปฏิเสธเพราะเธอมีสามีอยู่แล้วแล้วก็รีบไล่ให้ไปไม่งั้นจะฟ้องผัวนะแม่ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เกิดอารมณ์อยากนะแม่ เพื่อนพี่ชัดแกก็ไปละแต่น้องเอมิแกตัวจะไปแต่ใจก็ยังอยากสุดท้ายเธอก็เลยบรรเลงเพลงกับตัวเองไปหนึ่งแมตช์แม่สำหรับนางเอกคนนี้คงจะไม่ต้องบรรยายถึงคุณภาพนะผมบอกเลยว่าเด็ดดวงเด็ดสุดๆตั้งแต่หัวยันเท้า <laughs> ตั้งแต่เท้ายันหัวไม่มีอะไรที่จะติได้เลยระหว่างที่กำลังบรรเลงอยู่นั้นไอ้หนุ่มเพื่อนพิชัดดันเปิดเข้ามาเพราะมันยังไม่กลับและทั้งสองก็จัดบรรเลงกันอย่างดุเดือดเผ็ดมัน <laughs> เสียเวลากันไปเนิ่นนานหลังจากนั้นนะพิชัดแกก็พยายามจะมีอะไรกับน้องเอมิอีกครั้งแต่ว่าน้องเอมิดันซื้อถุงยางมาผิดไซส์นะครับแหมจะมาซื้อถูกไซส์ได้ไงก็ไปเจอของใหญ่กว่ามาแล้ว นะพี่ชัดแกก็เริ่มสังเกตความผิดปกติของภรรยานะภรรยาแกเนี่ยเริ่มแปลกไปนะหลังจากนั้นนะเธอเริ่มไม่เหมือนเดิมนะเธอไปติดใจเพื่อนพี่ชัดซะงั้นนะสายตาของเธอที่มองสามีคงรู้สึกผิดอยู่เบาๆแหละครับภาพก็ตัดมานะไอ้เพื่อนพี่ชัดก็แผนสูงนะโอ้ผมรู้สึกปวดท้องอ่ะผมคงต้องขอตัวไปซื้อยาหรือไปโรงพยาบาลโอ๊ยไม่ไหวแล้วพี่ชัดผมขอลางานนะวันนี้ผมป่วยพี่ชัดแกก็อ่ะไปเถอะไปไปไปนะนายนี่ป่วยบ่อยนะช่วงนี้ไม่ค่อยมาทำงานแล้วช่วงนี้นายลาบ่อยเหลือเกินนะแปลกๆเพื่อนพี่ชัดก็เรียบร้อยสิครับได้เวลาละเอาละผัวไม่อยู่ชูร่าเริงแล้วทั้งสองก็ทำการจัดออเดิร์ฟกันไปหนึ่งแมตช์ หลังจากเสร็จศึกเบาๆนะนางเอกก็บอกเนี่ยถุงยางของคุณนะเอากลับไปเถอะเดี๋ยวสามีฉันจะสงสัยนะอันนี้ก็เยอะใหญ่เลยแหมเตี้ยแล้วยังจะเล็กอีกอะโอเคผมไปละภาพก็ตัดมาช่วงเย็นนะสามีก็กลับมาบ่นนะโอ้ยผมเหนื่อยมากเลยทำงานกับเพื่อนคนนี้เนี่ย เฮ้ยมันขี้เกียจจริงนะช่วงนี้มันไม่มาทำงานเลยปล่อยให้ผมทำคนเดียวนางเอกก็แหมมีพิรุธพี่ชัดแกก็เจอยกทรงแบบสุดพิเศษนะแล้วก็ระหว่างมีอะไรกับเมียแกก็รู้สึกว่าเมียไม่เหมือนเดิมนะ ภาพตัดมานะฮะแกก็บอกเออแลกแบงค์หน่อยสิเพื่อนเอ้ย นะเพื่อนแกก็โอ๊ยทำของตกนะพี่ชัดแกก็เจอถุงยางโอ้นายใส่ไซส์ใหญ่เหรอเนี่ยพี่ชัดแกก็เริ่มสงสัยนะเพื่อนก็บอกอ๋อผู้หญิงที่ผมมีอะไรด้วยเขาบอกให้เตรียมไว้อะพี่ชัดแกก็แซวนะแหมผู้หญิงคนนั้นคงจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีสินะ เพื่อนก็บอกอ่าใช่แหละไม่ดีจะดีได้ไงกับเมียมึง <laughs> ไม่รู้อะไรซะเลยพี่ชัดแกก็เริ่มสงสัยแล้วฮะแต่แกก็ไม่ใส่ใจอะไรก็อ่ะไปทำงานกันต่อดีกว่าภาพก็ตัดมาตอนกินข้าวนะแกก็ถามนะเธอถุงยางวันนั้นหายไปไหนแล้วเหรอ นางเอกของเราก็บอกอ๋อไม่รู้สิคะมันหายอ่ะ พี่ชัดแกก็อ๋อโอเคมันหายแล้วเนาะเออช่างมันเถอะไม่เป็นไรแกเริ่มสงสัยแล้วจนนอนไม่หลับนะเมียแกก็หลับไปแล้วแต่แกก็จินตนาการไปแล้วเฮ้ยหรือว่าเมียจะมีอะไรกับไอ้นี่ไอ้เพื่อนร่วมงานของฉันมันใส่ไซส์เดียวกับถุงยางที่หายไป แล้วมันก็ดูจะน่าจะเจ้าเล่ห์นะพี่ชัดแกคิดมากแล้วแกก็เริ่มคิดไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วเอาละแกก็เริ่มใกล้จะรู้ความจริงเข้าทุกทีนะ แกเครียดเลยนะแกเครียดเลยนะแกก็เลยเอาอะหรือว่าไม่นะไม่นะเอมิจังเอมิจังจะทำแบบนี้กับพี่ชัดได้อย่างไรนะพี่ชัดแกก็เครียดไปเรื่อยไปเปื่อยนะแกก็เริ่มคิดคิดแผนนะ แกก็จะลองใจเมียแล้วแกบอกเออผมต้องไปทำธุรกิจประมาณ สองสาม วันนะถึงจะกลับเดี๋ยวจะที่รักพี่ชัดแกก็อ่ะเอาละมีแผนลองใจเมียมันหนึ่งนะฮะเมียแกก็โอเคค่ะที่รักเดินทางปลอดภัยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ ระหว่างจะเดินออกไปพี่ชัดแกก็เอ้ยเมียของฉัน ทำไมกันนะคงไม่จริงหรอกฉันแค่ลองใจดูคงไม่มีอะไร พี่ชัดก็ทำท่าทีว่าออกไปทำงานนะฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแกก็กลับมาแอบในบ้านนะฮะแกก็แอบดูเมียนะหลายชั่วโมงนะเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจนได้สิ่งที่แกกลัวที่สุดนะไอ้เพื่อนร่วมงานตัวดีมันก็กลับมาใส่เมียแกซะยับแล้วเมียแกก็ดันพูดประโยคสุดแทงใจนะก็สามีฉันมันเล็กมันไม่มันเหมือนเอากับคุณเลยเรียบร้อยสิครับทั้งสองก็จัดหนักจัดเต็มกันจนพี่ชัดน้ำตาคลอแต่สองคนนั้นน้ำแตกเต็มตัวกันไปเลยทีเดียวเชียว